ทำไมคุณต้องเลิกกับฉันด้วย
คุณเลิกยุ่งผมสักทีเถอะ
เดียเขาบอกว่าเขาไม่รักฉันแล้วอ่ะ
หนูก็ยังเป็นหลานของลุง เป็นลูกของพ่ออยู่นะลูก
หนูขอโทษค่ะ
พวกเธอสองคนมาด้วยกันได้ยังไงอะ
เพราะว่าเขารักฉันอะ
เดีย คุณจะไปไหน ฉันทำอะไรผิดอะทำไมคุณต้องเลิกกับฉันด้วย
คุณเลิกยุ่งผมสักทีเถอะ ผมเบื่อคุณแล้ว ชีวิตที่อยู่คุณมันน่าเบื่อ
ทำไมอะ
ไม่ทำไมทั้งนั้นแหละ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว คุณรู้ไว้แค่นี้ก็พอ จบนะ
เดีย เดีย เดีย
ฮัลโหลแก
ดาว เดียเขาเลิกกับฉันแล้วอะแก
เอ้า ทำไมอ่ะ ก็เห็นพวกแกรักกันดีไม่ใช่เหรอ
เดียเขาบอกว่าเขาไม่รักฉันแล้วอะ
อืม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ฉันมีธุระอะ
แก แกไม่คุยเป็นเพื่อนฉันก่อนนะ
เออ แค่นี้ก่อนนะ
เดีย พวกเธอสองคนมาด้วยกันได้ยังไงอะมันหมายความว่ายังไง
มันก็เป็นแบบที่เธอเห็นนั่นแหละ
ก็เขาไม่ได้รักเธอแล้วไง เพราะว่าเขารักฉันอะ
ดาว เธอยังเห็นฉันเป็นเพื่อนเธออยู่หรือเปล่า
เพื่อนเหรอ ผู้หญิงจืดๆแบบเธอเนี่ยนะ น่าเบื่อจะตาย ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนกับฉันหรอก แล้วก็ไม่เหมาะสมกับเดียด้วย
นี่พวกเธอ
งั้นผมขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวไปดูหนังไม่ทันอ่ะ เราไปกันเถอะ
ประตูล็อกแล้วพี่
เฮน เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เห็นลูกออกมาเถอะลูก เป็นไรอ่ะ
พ่อกับลุงไม่ต้องมายุ่ง ออกไป ไม่ต้องมายุ่งกับหนู
ออกมาเดี๋ยวนี้นะลูก ออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง
เฮน ออกมาคุยกับลุงกับพ่อก่อน
ผมโลกใบนี้ทำไมใจร้ายจังอะ แม่ก็ทิ้งฉันไป มีแฟน แฟนก็ทิ้งฉัน มีเพื่อน เพื่อนก็มาหักหลังอีกอะ ทำไมไม่มีใครรักหนูเลยอะ
เฮน หนูยังเหลือลุงอยู่กับพ่ออยู่นะลูก แม้หนูจะไปเจออะไร เป็นยังไง หนูก็ยังเป็นหลานของลุง เป็นลูกของพ่ออยู่นะลูก
ออกมาเถอะลูก พ่อกับลุงเป็นห่วงนะ เฮน ลูก
เฮน
เฮนลูก
เป็นไรบ้างนะลูก
ลุง โอ้
มานั่งก่อนนะเร็ว
พ่อคะ ลุงคะ หนูขอโทษนะคะ หนูไม่น่าพูดเลยว่าไม่มีใครรักหนูอะ ที่หนูบอกว่าหนูไม่เหลือใครอะ ทั้งๆที่หนูก็มีพ่อกับลุงอยู่อะ หนูขอโทษค่ะ หนูรักพ่อกับลุงนะคะ
พ่อกับลุงก็รักลูกนะ